คือแนวทางของลับมุกดาหารนี่ พี่สาวเพิ่นกระถืกมาแล้วทั้งเบิดนี่สิบเอ็ดงวด งวดนี้งวดที่สิบสอง ถืกสู้งวดสู้งวดได้ได้สู้งวดเลยถืกเป็นแสนกระถืกมาแล้วหลายแสนกระถืกมาแล้ว ถืกมา บ่หน่อยงวด สิบเอ็ดงวด ยอมรับเลยว่า พระอาจารย์นี่ที่อาจารย์ที่เอื้อยเราไปเอามานี่แม่นคัก เนาะค่ะว่าเป็นหยังเพิ่นคือถืกซุงวดแท้แต่ว่าถืกเร่งๆอ่ะก็สิแม่นปีนี้เนาะค่ะเพิ่นถืกคักก็คือปีนี้ล่ะแต่กี้ก็ได้แน่หลุดแน่ได้แน่หลุดแน่นางปีนี้ล่ะล่ะได้มาคักเนาะค่ะได้มาคักถืกคักเลยล่ะเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเอามาแบ่งปันจันจิรานำจั่งซี้นะ ล่ะเพิ่น ได้มางวดใดเพิ่นก็บอกงวดนั้นคันงวดใดเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็บ่ได้บอกแต่ว่า ช่วงนี้คือดวงเอื้อยเลากำลังขึ้น ดวงขึ้นแล้วบัดนี้ เอาตัวใดมาหรือว่าซื้อตัวใดมา หยิบตัวใดมาก็ถูกจั่งซี้นะก็ดวงเพิ่นก็ดีนำจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องจันจิราพารวย สู้โขสู้คนเนาะค่ะมื้อนี้จันจิรากะ มา แจ้งข่าวเนาะค่ะแจ้งข่าว อ่าลับมุกดาหารที่พี่น้อง คือรอติดตามนะคะที่พี่น้อง เอฟ ซี ติดตามหรือว่ารอ ชุดโค้งสุดท้ายของ อาจารย์เนาะค่ะชุดโค้งสุดท้ายของเลขลับพี่สาวอยู่มุกดาหารเนาะค่ะ มื้อนี้กะ จันจิราจะมาแจ้งข่าวเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องจันจิรานำเนาะค่ะเพื่อบ่ให้พลาดแนวทางใหม่ๆแนวทางดีๆเนาะค่ะแนวทาง สู่งวดสู่งวดนี่กะฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อบ่ให้พลาดชมเนาะเพื่อจันจิราอัปเดตอ่าอัปเดตข่าวสารอัปเดตแนวทางก็จะเด้งเด้งขึ้นไปให้เห็นเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้คือจันจิราก็ มาแล้วงวดนี้นี่ จันจิราก็ฝันตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะค่ะฝันตั้งแต่ต่องวดว่ามีคนมาเจิมหัวให้ แต่ว่าในความฝันว่าคนที่มาเจิมหัวให้เป็นองค์ครูว่าซั่นเพิ่นว่าองค์ครูเพิ่นมานั่งเจิมหัว เอามือมาเคาะหัวให้ เจิมหัว หรือว่าเพิ่นจะมาให้พรเนาะค่ะ ให้โชคให้ลาภงวดนี้ก็เป็นได้เด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้พี่สาวจันจิราได้ถามพี่สาวไปว่าฝันดีบ่ งวดนี้เป็นตาคือบ่ว่าซั่น จันจิราถามเพิ่นไปเพิ่นว่าเอื้อยก็ฝันดีอยู่เด้ว่าซั่น ฝันว่าคือจั่งเอื้อยเข้าไปในถ้ำพญานาคว่าซั่น องค์นาคเพิ่นพาเข้าไปว่าซั่น เพิ่นพาเข้าไปใต้เมืองบาดาลว่าซั่นว่า เออ จักสิเป็นจั่งใดบุ เพิ่นพาเข้าไปชมเมืองบาดาลว่าซั่น เพิ่นพาเข้าไปเห็นมีหลายอย่างว่าซั่น โอ้ย ไปเห็นหม้องที่พญานาคหม้องที่องค์นาคเพิ่นอยู่ว่าซั่นว่านะ เพิ่นพาเอื้อยเข้าไปเที่ยวว่าซั่น อันนี้เป็นความฝันของพี่สาวเนาะค่ะ จ้ะ บัดนี้ก็เลยถามเลาว่าได้โตดีอยู่บ่ ได้ ได้เลขได้หยังบ่ อ่า ได้เลขได้หยังบ่ ได้ ได้อันนี้มาฝาก เอฟ ซี บ่ ก็เลยถามพี่สาวเนาะค่ะ เลาก็บอกว่า ตัวเลขนั่นเอื้อยบ่อยากตีความฝันว่าซั้น บ่อยากตีเป็นตัวเลขความฝัน อยากรอเอากับอาจารย์ เอากับพระอาจารย์ว่าซั้นว่า เอ้อ คันเอื้อยฝันดีแบบนี้ เอื้อยคิดว่าเลขของพระอาจารย์ที่เพิ่นให้มาน่ะ เอื้อยอาจจะมีโชคก็ได้ว่าซั้น งวดนี้เอื้อยน่าจะมีโชคอยู่เดะอีหล่า เพิ่นว่าเนาะค่ะ ฝัน อันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันของพี่สาวเนาะค่ะเนาะ ก็อยากรู้เนาะ อ่า จันจิราก็อยากรู้ว่าเอื้อยเลาฝันดีบ่ งวดนี้เป็นตาได้โชคได้ลาภนำเพิ่นบ่เนาะค่ะ นั่นล่ะ เลา แต่ว่าเอื้อยว่าบ่ บ่อยากตีเป็นตัวเลข รอกับพระอาจารย์อย่างเดียวเลย ให้รอวันที่สิบสองเด้อว่าซั้น วันที่สิบสองก็ช่วงวันที่สิบเอ็ดตอนค่ำค่ำเอื้อยสิส่งไป ก็ให้โตปล่อย ให้ อั่น ให้จันจิรานี่ไปบอก เอฟ ซี วันที่สิบสองเด้อว่าซั้น เออ เป็นหยังคือเอาวันที่สิบสอง เพิ่นว่าเป็นมื้อโชคมื้อหมานว่าซั้น เอาปล่อยมื้อนี้ล่ะกำลังงามว่าซั้น อ่า เอื้อยเลาบอกจันจิรามาเนาะค่ะ นั่นล่ะก็คือบัดนี้ เออ จันจิราก็ฝันดี เอื้อยเลาก็ฝันดี ได้มา เลาก็ว่าชุดที่พี่สาวก็เลยมาว่าชุดที่ อ่า ชุดสองตัวเอาไปจับสลากไปหยิบสลากลอตเตอรี่ไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิเต็มก่อนสิเบิดแผงก่อนเด้ว่าซั้น หม้องเอื้อยเฮ็ดงานหม้องเอื้อยอยู่นี่หาแล้วบ่ค่อยมีเด้ว่าซั้น คันไปดึงไว้แต่เนิ่นเนิ่นนั่นสิมีหลาย มีให้เลือกหลายเด้อีหล่าว่าซั้น คันอีหล่านานไปเลือกนี่เบิดแผงคักคัก เดี๋ยวบ่ได้นำหมู่เด้ว่าซั้น เออ เอาไปหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบก็ได้ หรือว่าสิหยิบหลายกว่าหั้นก็ได้ อยู่ที่โชคลาภเรานำ ไปหยิบจับไว้เดี๋ยวมันสิบ่ทันเลาว่าบัดนี้ชุดสองตัว เลาก็บอกว่าที่เลาได้ชุดสองตัวกับอาจารย์มาแล้วก็เอามาเสี่ยงฝันเสี่ยงฝันก็เลยมาฝันว่าองค์พญานาคเพิ่นพาไปเที่ยวใต้เมืองบาดาลว่าซั่นว่า ตัวนี้ว่าซั่นตัวที่ว่าชุดสองตัวจันจิราปล่อยไปแล้วนี่ล่ะค่ะ นั่นล่ะพี่น้องอันอันนี้จะเป็นชุดสองตัวเนาะก็จะมีสองสาม สามหกแล้วก็สามเก้า คือตามจริงพี่สาวบอกมาว่า เลขเพิ่นจะมีสามเก้ากับสองสามเนาะค่ะแต่ว่า อาจารย์กำชับกำชับอ่าคือบอกเราเป็นในๆหั้นนะว่า เลข เก้ากับเลขหกจะเป็นตัวเดียวกันเด้ออีนางเพิ่นว่า เอื้อยเราก็เลยบ่ถิ่มเนาะจ้ะบ่ถิ่มคือเอามานำ สามเก้าสามหกแล้วก็สองสาม ค่ะอันนี้เป็นแนวทางที่เพิ่นให้มาตั้งแต่ตองวดเนาะค่ะพี่น้อง จ้าบัดนี้ ชุดชุดนี้ไปหยิบไว้เดี๋ยวบ่ทันว่าซั่นเอื้อยว่า ตัวนี้จันจิรา ก่อนก่อน ก่อนชุดสองตัวของอาจารย์ที่ได้มาจันจิราบ่ทัน บ่ทันอันนี้เนาะบ่ทันไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็มาเสี่ยงฝันก่อนคันฝันดี ก็สิไปหยิบไว้ อือจันจิราก็มาฝันดีนั่นล่ะบัดนี้ชุดฝัน ชุดฝันจันจิราก่อนสิได้ ลับมุกดาหารมาจันจิรามักเก้าแปดหกแปดเนาะค่ะเก้าแปดหกแปดอันนี้เป็นเลขฝันเนาะบางคนจะสับสนนะคะว่าเก้าแปดหกแปดนี่เลขอาจารย์นะบอบ่แม่นเด้อค่ะเก้าแปดหกแปดเป็นเลขฝันจันจิราเด้อ ค่ะหรือว่าจะเอิ้นว่าเจนงก็ได้เนาะค่ะเนาะเป็นเลขความฝันนะคะอ่าวันนี้จันจิราจะยกชุดสองตัวให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่ชุดไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ สองสามสามหกแล้วก็สามเก้านะคะ ชุด สองตัวสาม หางนะคะ แคปไว้จดไว้ ที่นี่ เลขสามตัว รอพรุ่งนี้นะคะวันที่สิบสองกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะมื้ออื่นนี่ละมื้ออื่นนี่ละเนาะค่ะพี่สาวส่งข่าวมาแล้วเนาะค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะพร้อมปล่อยแนวทางเนาะค่ะเนาะลับมุกดาหารกับพิมพ์รอไว้เด้อพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี พิมพ์รอไว้เด้อค่ะชุดสามตัว ได้มาแล้วอย่าปากแห้ง ไปเอาไว้เนาะค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับพี่สาวเนาะค่ะเนาะค่ะ เอามื้อนี้จันจิราก็มาแจ้งข่าวเท่านี้เด้อค่ะ พี่น้อง มื้ออื่นเจอกัน พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ปล่อยชุดสามตัวค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ